สวัสดีครับ และนี่คือ Araiganto สำหรับ topic ในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องหนังโปรดในความทรงจำกันครับ กับเรื่อง Harry Potter ภาคไหนที่คุณชอบมากที่สุด ถ้าจะให้พูดถึงหนังเรื่อง Harry Potter ที่ผมรู้สึกว่าชอบมากที่สุด ถือว่าเป็น the best สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมขอยกให้เป็นภาคสี่ครับผม ภาคถ้วยอัคนี ผมรู้สึกว่าภาคนี้เป็นภาคที่มีความยิ่งใหญ่ คือแบบดูแล้วมีความตื่นเต้น ลุ้นตั้งแต่ต้นเรื่องไปยันท้ายเรื่องเลยจริงๆ เราได้เห็นโลกที่กว้างมากขึ้นของโลกเวทมนต์ที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในโลกของฮอกวอตส์ เราได้เห็นแบบการแข่งขัน Quidditch World Cup โอ้โห ที่แบบมีความยิ่งใหญ่อลังการเปรียบเสมือนการแข่งขันฟุตบอลโลก เนี่ยผมชอบมากฉากเนี้ย มันเป็นอะไรที่เหมือนทำให้เราได้เห็นจักรวาลของพ่อมดแม่มดอะที่มันแบบโอ้โหมีหลายชนชาติที่แบบมารวมตัวกันอยู่ที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันให้ความรู้สึกที่เหมือนกับเราแบบโตพอที่จะออกจากบ้านได้แล้วอะเหมือนเราแบบออกไปเที่ยวกับเพื่อน เออไปเที่ยวเขากับเพื่อน ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตบนเขากับเพื่อน เหมือนมันมันให้ความรู้สึกเหมือนเราไปเที่ยวงาน Big Mountain กับเพื่อนอะไรอย่างนั้นเลยอะเออตอนดูฉากที่ Quidditch World Cup อะผมรู้สึกอย่างนั้นเลยจริงๆ และอย่างต่อมาคือภาคเนี้ยเราจะได้เห็นตัวละครใหม่ๆนะครับที่มาจากสถาบันอื่นๆนะครับที่นอกจากฮอกวอตส์ไม่ว่าจะเป็นเฟลอร์โดรากูหรือวิกเตอร์ครัมอะไรอย่างเงี้ยที่มาจากแบบสถาบันอื่นเพื่อมาร่วมการแข่งขันที่ฮอกวอตส์นะครับในการประลองเวทไตรภาคีนะที่ฮอกวอตส์เป็นเจ้าภาพ แล้วก็มีตัวละครใหม่อย่างเซดริก ดิกอรี่นะทุกตัวละครใหม่ในภาคนี้คือแบบมีความโดดเด่นมีเสน่ห์อะไรที่แบบน่าดึงดูดหมดเลย ด้วยความที่หนังภาคนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการประลองเวทไตรภาคีเป็นแกนหลักของเรื่องเลยเนี่ยเออผมชอบความรู้สึกในการดูแบบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับการ challenge การเล่นเกมที่ต้องพิชิตด่านแต่ละด่านอะไรไปอย่างเงี้ยภาคนี้ก็จะไม่ได้เน้นไปที่การเรียนการสอนสักเท่าไหร่นะก็คือมีบ้างแต่จะมีน้อยกว่าภาคอื่นๆนะครับก็จะเน้นไปที่การทำกิจกรรมนะครับของผู้ประลองแล้วก็การร่วมกิจกรรมของนักเรียนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่โอ้พอเป็นช่วงกิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสนใจการเรียนอะไรสักเท่าไหร่อ่ะมันก็แบบถ้าเอามาเปรียบเทียบกับตอนเราเรียนหนังสืออยู่อ่ะอยู่ที่โรงเรียนอ่ะมันก็คงเหมือนประมาณว่ามันอยู่ในช่วงของเกมงานกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ย เอออย่างนั้นเลยอ่ะช่วงที่มันแบบใกล้จะแบบมีกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ละห้องแต่ละชั้นเขาจะก็จะมีการจัดแข่งกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบอ่าชิงนะครับรางวัลอะไรกันก็ว่าไปอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่แบบเป็นสีสันเป็นความสนุกของโรงเรียนเนาะแล้วก็เด็กนักเรียนแต่ละคนมันก็แบบชอบที่จะไปเชียร์ไปดูเพื่อนๆที่เป็นตัวแทนของห้องเนี่ยในการแข่งกีฬาอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบช่วงเวลานั้นมากๆผมก็เลยรู้สึกว่าภาคเนี้ยเป็นอะไรที่สนุกแบบมีสีสันมาก และในภาคเนี้ยมันทำให้เราได้เห็น การเจริญเติบโตของตัวละครทุกตัวนะครับในเรื่อง Harry Potter เนี่ยมากขึ้นเราได้เห็นการแตกเนื้อหนุ่มแตกเนื้อสาวของแต่ละตัวละครเนี่ยได้เห็นแบบฉากแสดงถึงแบบความรักความ puppy love มีการจีบมีการแบบพากันไปงานเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมีความเขินอะดูแล้วมีความฟินอะตัวละครที่เราเห็นมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดตั้งแต่เด็กอะพอมันเริ่มโตเป็นอะไรกันแล้วอะมันรู้สึกมันมีสีสันกับชีวิตมากอะไรมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตเราอะที่เราต้องเจอที่แบบได้เจอเพศตรงข้ามที่เรารู้สึกหลงรักรู้สึกปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นมุมมองเนี้ยในหนังเรื่องนี้มันดูเป็นอะไรที่น่ารักของภาคนี้มากและในภาคนี้มันจะเป็นภาคจุดเปลี่ยนของโทนเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับในต้นเรื่องกลางเรื่องเนี่ยมันจะสดใสมาตลอดเลยแต่พอท้ายเรื่องเท่านั้นแหละฉากประลองเวทไตรภาคีสุดท้ายได้เจอกับลอร์ดวอลเดอมอร์ที่คืนชีพมาอีกครั้งโอ้โหมันเป็นการแบบเปลี่ยนโทนเรื่องโดยสิ้นเชิงเลยคือลอร์ดวอลเดอมอร์คืนชีพมาแบบโอ้โหหน้าตาน่าสะพรึงกลัวมากแบบเป็นครึ่งคนครึ่งงูได้ฟื้นคืนชีพมาด้วยเลือดของแฮร์รี่ก็เลยทำให้สามารถแตะตัว Harry Potter ได้ Harry Potter จะตอบโต้อะไรมาก็คือสะท้อนกลับได้หมดเลยตอนนั้นที่ดูอ่ะผมรู้สึกแบบดีใจว่ะนี่แหละตัวร้ายที่น่ากลัวอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่น่ากลัวที่ชื่อแต่ตัวมึงก็น่ากลัวด้วยภาคก่อนๆที่ผ่านมาตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงสามเนี่ยลอร์ดวอลเดอมอร์ไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิดคือจะทำร้ายอะไรแฮร์รี่ก็โดนแบบสวนกลับได้ตลอดอ่ะก็คือวอลเดอมอร์มันยังอ่อนแออยู่ไงแต่พอมาภาคสี่อ่ะวอลเดอมอร์แบบเออแบบฟื้นคืนชีพแบบโอ้โหเต็มกำลัง สามารถแบบตอบโต้แฮร์รี่ได้แบบเหวอกันไปเลยอ่ะคือเปลี่ยนโทนเรื่องไปเลยนะมันทำให้รู้สึกว่าจากที่มันผ่านมามันสดใสมาตลอดภาคก่อนๆเนี่ยมันจะให้ feel การดูเหมือนเราดูเรื่อง Home Alone อ่ะที่เด็กตัวเล็กๆอ่ะอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ต้องแบบสู้กับ ผู้ใหญ่ตัวร้ายที่เป็นโจรอ่ะนะครับที่บุกเข้ามาที่บ้านอ่ะเออมันให้ feel แบบนั้นเลยคือเด็กสู้กับผู้ใหญ่แต่พอมาภาคสี่เนี่ยเด็กคือแบบสู้ไอตัวร้ายตัวนี้ไม่ได้เลยนะคือเหวอกันเลยนะในตอนฉากจบเนี่ยภาคก่อนๆที่สดใสพอมาภาคเนี้ยมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของ saga Harry Potter ในภาคต่อๆไปที่เปลี่ยนกลายเป็นแบบ Harry Potter ในเวอร์ชันที่จริงจังมากขึ้นมีความหมองหม่นมากยิ่งขึ้นเริ่มมีการสูญเสียอะไรกันเกิดขึ้นมากขึ้นมันก็แบบมีความ dark ตามการเติบโตของตัวละครไปด้วยนะครับนั่นก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า Harry Potter ภาคสี่เนี่ยเป็นภาคที่แบบมีความกลมกล่อมหลากหลายรสชาติมากนะครับไม่ได้มีแค่สุขมีแค่สดใสอย่างเดียวแต่ก็มีความจริงจังมีความ dark ที่ขมขื่นด้วยและอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผมแบบรักในภาคนี้มากนะครับนั่นก็คือ ภาคสี่เนี่ยเป็นภาคที่ผม ไปดูในโรงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกในชีวิต ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนี่ยผมจะดูแบบเช่าซีดีมาดูนะ แต่พอภาคสี่เนี่ยผมไปดูในโรงเลยกับแม่และพี่ชาย มันเลยทำให้รู้สึกแบบมีคุณค่าในความทรงจำผมมากนะครับสำหรับ Harry Potter ภาคสี่นี้ และที่สำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลย อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะยกให้ก็คือ Harry Potter ภาคนี้มันแบบหล่ออะคือแบบโคตรหล่อโคตร โคตรจะเท่อะหลายๆคนนะเท่าที่ผมไปอ่านโพลมานะ ส่วนใหญ่มักจะเทใจให้ Harry Potter ภาคสามเนี่ยเป็นภาคที่หล่อใสมากที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมผมขอยกให้ Harry Potter ภาคสี่เนี่ยเป็นภาคที่แบบแม่งหล่อชิบหายเลยอะหล่อแบบหล่อเท่มากอะผมเห็นตั้งแต่แบบในโปสเตอร์ที่โรงหนังอะที่ว่าแบบ เอ่อ coming soon จะมาเร็วๆเนี้ยหนังใหม่อะเห็นโปสเตอร์ Harry Potter แล้วผมรู้สึกแบบกรี๊ดในใจอะขนาดผมเป็นผู้ชายชอบผู้หญิงนะ ผมยังแบบหลง Harry Potter ในภาคสี่เลยอะคือ Harry Potter มีความแบบผมยาวกระเซาะกระเซิง มีความแบบแผลตรงใบหน้ามีแบบแผลตะขาบอะไรเงี้ย คือแบบโคตรเท่เลยอะ จากที่ผ่านมาเห็นเป็นเด็กใสๆนะ แต่พอมาภาคนี้ดูแบบมีความเป็นวัยรุ่น มีความแบบ เท่เซอร์ๆอะผมชอบ Harry Potter ในลุคภาคสี่มากที่สุด แล้วเพื่อนๆนะครับผมใครเป็นสาวก Harry Potter หรือดู Harry Potter มาเนี่ย คุณชอบภาคไหนนะครับ สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปของผมนะครับคอนเทนต์หน้าจะมีอะไรนะครับฝากติดตามกันด้วยที่ช่อง Araiganto นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย